เริ่มไปตั้งแต่พี่ละสวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official หลักกับเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ พามาเมืองสวน อันนี้ทางเขา ทางเขาย่างลงไปในสวน <coughs> ซึ่งเป็นขอกเกาไก่อันนี้ขอกเกาไก่ขอกไก่เขา <laughs> เอาไม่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  ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางลงไป มันสีระมัดระวังมอง หัวสิต่ำมันห้างลิ้นจังหน่อยแต่ว่ามันก็บ่คมหรอกครับพี่น้องครับบ่เจ็บบ่เจ็บ แต่กลมๆจังหน่อยนี่เนาะทางเขาเฮานะครับ พี่น้องครับ เป็นก้าวขาม เพราะว่า ตัดตะตะกี้มันเป็นกำแพง มาจุดฝั่งทางนี้ ตัดออกให้เป็นประตูทางเขา เอาเขาซื้อที่ตรงนี้ข้างหลังเนาะ เป็นสวน แต่ก่อนมันเป็นขอกไก่เก่านะครับเนาะ นี่บริเวณขังเงื่อนพอดีนะครับ ผม ไปเลยเข้าไปน้ำกัน ปึ๊บ ย้อนพาไปเบิ้งนะครับ เรียวๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะ ก้มจักหน่อยนะครับ มีบันไดลงนะครับมีบันไดยางลงปึ๊บ เป็นประตู โอเค ไปออกพี่ มีขอกไก่เก่านะครับ พี่น้อง ขอกไก่เก่าที่ ตะกี้เขาเลี้ยงไก่เนาะผู้ใดก็หูจักเนาะ ตรงบริเวณทางในนะครับ ขอกไก่ตอนนี้ก็บ่มีไก่แล้วนะครับ ผม บ่มีไก่แล้ว เดี๋ยวเฮ็ดใส่ประโยชน์แนวอื่นนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็สิเป็น นี่ เป็นหมองนั่งเล่นแล้วนะครับ พี่น้อง หมองนั่งเล่นแล้ว แล้วก็เป็นอ่า ใส่คำว่าจังไดดี เป็น สวนผัก สวนผัก เป็นสวนผักเนาะ ครับ สวนผักที่คนปลูกมีผักอย่างเนี้ยพี่น้องครับ ผักก็สิมี หลากหลาย ชนิดนะครับ ผมส่วนหลายก็สิเป็นผักที่เฮา ใส่กินซุมื้อนั่นแหละครับ พวกผักบุ้งแหน่ผัก กาดใบ เนาะ ผักอีตูบักพวกพริกมะเขือ บางท่านปุ่นเป็นข้าวโพดก็มีนะครับข้าวโพด ไปเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่ง อ่าขอกลับกล่องก็แล้วกันนะครับ พี่น้องเฮา อันนี้เป็นภาพร่วมในสวนนะครับ พี่น้อง ภาพร่วมในสวน ผู้ใดที่เบิ่งช่องน้องปอมแปมที่เคยถ่ายไว้ก็อาจจะเห็นแล้วล่ะครับ นี่เป็นผักบุ้งนะครับ กินไปหลายรอบแล้วห้อยตัดพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้อย ห้อยตัด นี่คือมาตัด ตัดไปกินอยู่ว่าเศร้านะครับ อันนี้มันปรุงใหม่เด้อครับพี่น้องนี่ที่เห็นทั้งเบิดเลยคือมันมันแท่งหยอดใหม่เนาะผักบุ้งนี่มันจะตัดกินแล้วก็แท่งหยอดใหม่อยู่ตลอดนะครับบ่ต้องบ่จำเป็นต้องไปปลูกดูเนาะ เนี่ยกินสามสุดสี่สุดแล้วนี่ครับ ช่วงพวกน้องปอมแปมมากอ่ะพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่แหละ อันนี้โละไม้แล้วผักหอม แต่ก่อนนี่เป็นผักหอมนะครับบัดนี้ครับโละไม้นะครับหอมมาปลูกนี้นะครับปลูกใส่ถุง ผักชี เนาะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นผัก กาด พวกกินใบนะครับเนาะ ครับ หนามต่างๆเนาะ ผักนี้เอามาจากข้างบ้านนะครับเอามาตารางเนาะ ให้มาร่วมกันอยู่นี่เบิดนะครับผม ต้น มะละกอกำลังสีใหญ่ เนาะ พาพี่น้องไปชมสวนนะครับมื้อนี้ ผักแพรวบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่ามัน ต้องรออีกจักหน่อยให้ปุ๋ย ให้ฝุ่นมันเป็นไว้จังได๋ล่ะทำงานก่อน นะครับ มะเขือนะครับมะเขือ มะเขือก็ได้กินหมากแล้วเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้เน้นปลูกหลายเด้อพี่น้องเน้นปลูกแค่พอได้กินนะครับนี่ได้กินหมากแล้ว ผลมะเขือผลมะเขือโอ้มัน บ่โฟกัส นี่ครับ อันนี้มะเขือยาวมะเขือม่วงนะครับผมกะ ตัดไปกินหลายหน่วยแล้วนะครับ ล่าสุดออกดอกใหม่ นี่ มะเขือพวงมะเขือเทศพวงเนาะ กำลังออกหมากเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวฮอตโฟกัสให้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่ครับ มันอันโดยความที่ปลอดสารเนาะอาจจะมีแมงมีอย่างแน่เนาะครับผม แล้วท่านี้เป็นปลาข้าวโพดนะครับข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ ครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้องเฮา สำหรับสวนผักฮอดดีเนาะ ผักชีพริก พริกเนาะไม่ได้กินหมากหรอกพวกมึงแล้วนี่มันหยอดมันอันนี้ลงเพราะถุงมันหน่อยต้องใส่ถุงใหญ่กว่านี้ อันนี้ผักหยังนี่พี่น้องรู้จักคอมเมนต์นะครับผู้ใดรู้จักผักหยัง <laughs> แซ่บจะได้หอมจะได้นี่ใส่ออมกบ สุดๆเลยล่ะ สวยงามครับอันนี้ สวยงาม แคกแคกตัดแคกตัด สวยบ่พี่น้องสวยบ่ออกดอกสะพรั่ง สดสวยงดงามเลยเนาะคุณนะ หลายเกรดนะครับหลายเกรด เนาะ ผู้ใดที่เล่นอยู่กับสาย อ่าพวกแคคตัสก็สิรู้จักดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มันเครื่องก็สิเป็นไม้ พวก ประดับนะครับ ไม้ฟอกอากาศต่างๆนะครับ อยู่นี่ต้องทำบีน้ำ เพิ่นเอามาไว้เพราะว่า พี่น้องคือว่าเอ้าคือเจียวมาใส่แดดแต่เข้าฤาษีเจ้าหน่อยกับห่มนะครับเพราะว่า แดดก็สิประมาณฮอด สี่โมงห้าโมงก็ห่มแล้วตรงนี้ ไปเอาย่างไปเบิ่งฟังทันทีคลองไส้ไก่นะครับเนาะฮอดดูดน้ำออกเนื่องจากว่าสูก็บกม่วงบ่ไหวเบิ่งพี่น้อง สูก็บกม่วงบ่ไหวอีหลี บักม่วงสุกต้องให้เบิดบักม่วงจังค่อยสิเอาน้ำลงใหม่อันนี้มื้อแลงสิจัดการ เอาน้ำออก แล้วก็ ล้างบ่อใหม่ แล้วค่อยเอาน้ำลงใหม่เมืองพี่น้อง แล้วก็หวก เขียด กบหวกเขียดหวกหยังจั่งซี้เต็ม มันก็เลยกลายเป็น เขามาอยู่นี่ไหมเขามาอยู่นี่หลาย ก็เลยเอาน้ำ สูบน้ำออกเปล่งน้ำออกเดี๋ยวฮอดดี้สิจัดการอีกมื้อแลงเนาะให้แดดอ่อนๆแรงๆสิจัดการเคลียร์บริเวณบ่อใหม่นะครับผม นะครับ บ่มีปัญหา มาเบิ่งอันนี้พี่น้องครับ ให้ไรให้ไร ให้ไรหยังเนาะ กระเจียวเด้นี่พี่น้องกระเจียวเด้นี่เห็นเป็นยอด ยาวไปพุ่น กระเจียวนะครับผมเนี่ย เพียหน่อกำลังป่งโอ้ดอกกระเจียวด้วยครับนี่ พี่หมากอันนี้เขากำลังออกหน่วยโอ้ยพ่อแม่ครับพี่น้องเขา ผู้ใดว่า เฮ็ด ปลูกแนวมันนี้ นอกจาก ความสุขทั้ง ที่เขาได้มองพืชผักสีเขียวแล้วก็ ความสุขทางใจนะครับผม โอ้โห ต้นนี้ไหมพี่น้องเขา แก้ปัญหาจังไดนี่ พี่น้องครับแก้ปัญหาจังไดนี่ เพี้ยนี่เขาเอิ้นเพี้ยนี่ครับ เพี้ย ต้องแก้ปัญหาแล้วครับ ต้องใส่สิ ถือก โอ้โหหลายเลยครับเพี้ย บ่ไหวครับนี่ต้องตัดออก อย่างเดียวคันสันก็สิล่ามไปหาหมูเนาะ เป็น ข้างบักทั่วถั่วฝักยาวนะครับผม นี่ ยาวไปพุ่นเลย สุดๆ ผู้ใดมัก สวนมักหยังกะสิ ชื่นชอบนะครับเนาะ นี่ครับดอกกระเจียว ออกดอกแล้วก็มีนะครับผมดอกกระเจียว นี่ สองดอกเลย ครับนี่ก็เป็นลักษณะสวนน้อยๆข้างบ้าน ในพื้นที่ บ่ถึง น่าจะงาน บ่ฮอดงานดอกนี่ผมว่านี่น้อยๆเนาะไปหัน ก็สิมีถนนเป็นถนนรอบๆอ่าซอยในหมู่บ้านนะครับเฮ็ดไว้ เพิ่นเฮ็ดลงมาพอดี ที่แปลงนี้มันเป็นที่ว่างเปล่าของแม่ใหญ่แล้วว่าที่เพิ่นเพิ่นอยากขายก็เลยซื้อนำเพิ่นไว้เนาะ ครับ ฝั่งทางนี้ ก็สิมีพวกนี้แหละครับ ผักอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นจำบ่ได้แล้ว <laughs> จำบ่ได้แล้วโอ้เหี้ย นี่ครับตระกูลพวกเคลนะครับ แม่นบ่ นี่ครับ เลี้ยงไปพวกนี้ปลูกสวยงามครับแล้วก็ไม้พวกไม้ฟอกอากาศต่างๆเนาะ ครับ เอาส่วนฝั่งทางนี้เดี๋ยวฮอนให้เบิ่งนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็สิเป็นฟิวสวน ตกแต่ง ไว้เบิ่งงามนะครับผมบ่ได้ใส่จริงหรอกครับพี่น้องครับเป็นทางเดินเนาะ ทางเดินที่ฮอนเฮ็ดลงคลิปนะพี่น้องครับ มันบ่ได้ใส่งานจริงย่างอีหยังจริงหรอกครับแต่ว่าเฮ็ดไว้ให้มันสวยงามซื่อ นะครับ ส่วนหลายก็สิเน้นสวยงามเนาะ พวกนี้ ครับ อยากซื้อมาปลูกนะครับ <laughs> ที่จริงหญ้าธรรมชาติก็มีอยู่แต่ว่ามันขี้คร้านตัดเนาะ หญ้าธรรมชาติมันมันคนละแบบ ส่วนหลายก็สิเป็นจังซี่นะครับผม บ่ทันได้ลงตัวแล้วครับพี่น้องครับก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ปล่อยใส่ระยะเวลาพวกพืชพวกนี้ ต้องใส่เวลานะครับค่อยสิงาม นะครับพวกไม้เลื่อยไม้หยังนะ ปลูกไว้ เป็นซุ้มประตูไม้ไผ่นะครับ ซุ้มประตูไม้ไผ่อันนี้ไม้ที่เอามา ปลูกอะซื้อเขามาครับซุ้มไม้ซุ้มนี้ ซื้อเขามา นี่ครับ ซุ้มไม้ไผ่ ข้างไม้ไผ่เนาะ อันนี้ต้นหยังพี่น้องรู้จักบ่ต้นหยัง ต้นหยังรู้จักบ่ครับ ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์บอกกันด้วยครับต้นหยัง นี่ครับกำลังงามพี่น้องครับ ไม้กำลังงามครับ เลี้ยงไปเลยพุ่นนะ ก็ปลูกนะครับผมปลูกซอยกัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ้เป็นข้างหมากบวบเนาะข้างหมากบวบ ข้างบวบข้างบวบพี่น้อง ผู้ที่มักเกษตรมักอ่าสไตล์จังสีกสิ โอเคเนาะเอามาเบิ่งแล้วก็สิโอเคแต่ผู้ใดที่บ่ได้มัก <laughs> คือว่าแหละครับผมมักไปมักมันเนาะ นี่ครับ กำลังงามนะครับพี่น้องพวกนี้ แล้วแท่งหยอดออกโอ้ย ลวกกับแก้วนี่บ่โพดละเด้นี่โพดละเด้นี่เราให้สิปล่อยให้มันขึ้นเต็มข้างข้างข้างบนนะครับผม ขึ้นเต็มข้างข้างบนนี่เลย นี่ ข้าง เอาดอกไม้มาหอยน้ำ พองามนะครับผม ฟังทางนี้ ผักอีหยังพี่น้องหูจักบ่ จักบ่ครับผักอีหยังนี่ ผู้ใดจักคอมเมนต์บอกกันเด้อฮอดจำบ่ได้ จำบ่ได้ คือยังยอดผักติ้วไปยังสั่นละแต่ว่าเป็นสีแดงเนาะ อันนี้ผักอีหยังพี่น้องหูจักบ่อีกอันนึงนี่ อันนี้มาปลูกไว้นี่ มองนี้ผักหยังครับผักหยัง เห็นบ่ผักคือยังผักเม็กผักหยังไปสั่นบ่ หลอดบ่บุนี่ตัวนี้ <laughs> เนี่ยครับ ทั้งน้ำที่เขาใส่ตั้งไว้นี่นะครับเนาะ เพื่อสิกระจายน้ำ ไปพูน ออกไปพุ่น ไว้ถ้าเติมแล้วก็ไว้ถ้าใส่ต่างๆเนาะ แล้วต่อเองนะครับพี่น้องต่อเองบ่ได้เก่งก็อาศัยแบบว่ามั่วอาศัยมั่ว นี่กับแมนนะครับต้นไม้ต้นกล้วยเฮา กล้วยพวกนี้ซื้อพันธุ์มามึงป๊าดเบิ่งหวกพี่น้องครับ เบิ่งหวกเด้อเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งนะ หลายแห้งอีหลี พุ่นนะ เห็นบ่ครับเห็นบ่ หลายแบบแห้งเลยก็เลยสิแบบ ปล่อยน้ำออกเนาะ เต็มหนองเลยเด้อครับเต็มบ่อเลยมีแต่อันเดียว พออดบ่ได้แล้วครับ บักม่วงก็ตกใส่ไปที่เนี่ยก็เน่ามักหมมกันเต็มไปที่เนี่ยเอาไปเอามากลายกลายเป็นแบบว่า บ่โอเคเนาะ พอสิปล่อยน้ำออกแล้วก็ล้างบ่อจักหน่อย แล้วก็สิเอาปลาอยู่หน้ามาใส่ลูกปลาเนาะอยู่หน้านะครับ ต่อไปก็สิเป็นปลาแล้วครับพอลองเบิ่งแล้วว่าเออมันก็บ่หัวบ่ซึมเนาะแค่เป็นการปล่อยน้ำลงไปแล้วก็เบิ่งซื่อๆว่า มันสิหัวมันสิอยู่ได้ส่ำใดนะครับ ก็เลย บ่ได้เอาปลามาปล่อยบัดนี้โอเคแล้ว ลงตัวแล้ว ตัวนี้ก็เป็น ต้นเก่านะครับผมฝรั่งต้นเก่า ซึ่งบ่ค่อยออกหมาก วันนี้ออกหมากหลายแล้วครับพี่น้องครับอุ้ยพุ่นนะ ออกหมากออกหน่วยหลายแล้วเห็นบ่ ต้นหน่วยใหญ่ๆงามๆนะครับเต็มเลย สังเกตดีๆเต็มเลยนะครับผมสิได้กินหมากแล้วบัดนี้ อันนี้เขาตัดออกทำเสาใหม่นะครับผมตัดออกทำเสาใหม่สิเห็นต่อห้อยที่มันต้นใหญ่นะครับ ว่าตัดออกพี่นะ ต้นกล้วย กล้วยก็สิเป็นกล้วยหอมทองแล้วก็เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ที่ฮอตสั่งมาจากอ่า น้องเอียงเกาะ น้องน้องน็อตน้องน็อตบ่เออน้องน็อต ซื้อแล้ว ช่องเกษตรเอียงนี่แหละ จำบ่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับป้าดบักคังบักทัวงามดิแต่ว่าอีกบ่โดนคันบ่กำจัดต้นพุ่นที่ผมทายที่แรกอะ ที่มันเป็นเพียขึ้น เกี่ยงตับน้ำกันเบิดเลยนะครับอีกบ่โดน เอาพี่น้องเฮาตำแหน่งนี้ก็สิเป็นตำแหน่งอ่าควบคุมระบบ น้ำ ไอหมอกเนาะที่เขาได้เฮ็ดขึ้นไว้นะครับเห็นสายไฟบ่ต้องย่านนะครับมันเป็นสายไฟหม้อแบตเตอรี่ไหมหม้อแบตเตอรี่ก็ยังแบตเตอรี่ในอันรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับเป็นสิบสองโวลต์บ่ได้ช็อตบ่ได้ดูดบ่ได้หยังนะครับผมนี่เขาเฮ็ดไว้นะครับตรงนี้ก็สิเป็นแบบว่า ถ้าจะเปิดนะครับคือเปิดตัวนี้เลยเปิดขึ้นไอหมอกมันก็สิขึ้น เนาะเดี๋ยวเห็นบ่เนาะ พี่สองมาทางพี่ นี่ครับ ทวนๆเลยเห็นบ่บุ นี่ <laughs> เอา ทางใดละมัน เนี่ยครับ ตายแล้วบัดนี้โทรศัพท์เปียกแล้วบัดนี้ เนี่ยมาฟังทั้งปีไปที่นี่ กลับขึ้นมาหม่องเก่านะครับผม อันนี้เป็นจอมอนิเตอร์เป็น charger นะครับ charger แบตเตอรี่อยู่ในนี่ นี่นี่เขาก็เฮ็ดเองทั้งเบิดเลยนะครับเฮ็ดเองทั้งเบิดเอาซื้อกล่องมากกับมาเฮ็ดเอง ตัวควบคุมเปิดไฟ อยากชาร์จแบตชาร์จหยังก็อยู่นี่เนาะชาร์จแบตได้ เปิดพัดลมได้พัดลมสิบสองโวลต์นี่ครับ เปิดได้คือกันนะครับ เขาก็เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะพอได้เปิดนอนเอาเอาหนีบได้เอาหนีบหนีบใส่หนีจังซี่นะ เปิดอันนี้ก็เปิดทิ้งไว้นี่ล่ะ เปิดทิ้งไว้นี่เพราะน้ำเขาก็ดูดมาจากพื้นฟรี น้ำฟรีไฟฟรีจากแสงแดด มันก็วนเวียนกันอยู่นี่นะครับเฮ็ดให้แบบว่า พืชผักพวก หมู่นี้ เกิดความชุ่มชื้นนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ปรับสภาพอากาศให้มันเย็นขึ้นนะครับผม โอเคครับพาพี่น้องชมสวนเล็กๆน้อยๆ คลิปนี้บ่ได้เว้าข่าวเด้อพี่น้องครับคลิปนี้บ่ได้เว้าข่าว เมื่อกี้ก็มากับส่งคนหน่อยไปโรงเรียนเนาะ ก็ยังเหลืออีกหลายนะครับพูนะ ด้านข้างก็ยังมีอีกหลายนะครับเป็นไม้เลื่อยพวกเทิงผักก็มีแล้วก็เป็นไม้เลื่อยฟอกอากาศก็มี ที่เกาะน้ำตามกำแพงต่างๆเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อย นะครับ เดี๋ยวบ่เห็น กะพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะครับความ ร่มรื่นบ่บุ จุดประสงค์เนาะครับที่เฮ็ดสวนหม่องนี้อยู่ข้างบ้านเกิดเพราะหยังเพราะกะ คือบอกง่ายซะมันเป็นสถานที่ ที่บ่ได้สร้างประโยชน์บ่เกิดประโยชน์นะบอกง่ายหลังจากเอาไก่ออก เอาไก่ออกเบิดแล้ว บัดที่นี่กะเอ๊ะสวนหม่องนี้สิเฮ็ดจั่งใดกับพื้นที่ตรงนี้ดีเนาะเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ก็คือ ก็เลยได้ไอเดียเนาะ เฮ็ดหม่องนั่งเล่นซะเป็นหยัง นั่งเล่นแล้วเฮ็ดจั่งใดมันสินั่งแบบว่าเบิ่งสบายหูสบายตา เฮ็ดสวน สวนผัก ก็เลยปลูกผักเฮ็ดดีไซน์สวนออกมาปึ๊บ ปลูกผักแล้วมันต้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเพิ่มคิดตื้มคิดตื้มไปเรื่อยๆไหมพี่น้องครับ ปลูกผักแล้วมันต้องมีคลองเด้คลองใส่ไก่อืมพอเฮ็ดคลองใส่ไก่ไปแล้วมันก็มีอันนั้นอันนี้มาเรื่อยๆนะครับเอาไปเอามากอะนี่แหละครับกลายเป็นสวนหม่องนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคหมู่พวกมากอะส่วนหลายก็สิมาประจำอยู่ปักหลักอยู่นี่เนาะ ก็เป็นหม่องประจำของพวกเฮา คืออย่างพี่น้องเห็นในคลิปเนาะ น้องปอมแปมน้องเลน้อง ทุกคนนะครับเนี่ยมาอยู่นี่ ก็ถือว่าโอเค เรื่องแต่ไอ้แบบน้องผู้จัดการมาเดียวเนาะเดี๋ยวบ่ทันได้มาจักเทื่อ สำหรับหม่องนี้นะครับแต่ว่าทั้ง ข้างบนบ้านใหญ่น่ะมาดูแล้ว เอาพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจังได๋พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ